สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะพาเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูเด็ดๆอีกแล้วนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ อยากให้ลองมาทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูนี้เนาะก็คือแกงขี้เหล็กนะคะ แบบบ้านๆเลยเนาะใส่ไข่มดแดงนะคะ ใส่หนังเค็มเนาะจะอร่อยแซ่บนัวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักขี้เหล็กนะคะ ที่ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราซื้อมาก็ลองเช็คนะคะ ความขมดูก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นหนังเค็มนะคะที่ต้มมาแล้วเนาะ อันตัวนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวเด็ดของเราเลยนะคะ ไข่มดแดงเนาะ ตัวนี้นะคะซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าพริกนะคะ ตะไคร้เนาะ ถ้าใครสะดวกแบบว่าโขลกใส่กันเลยก็ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าข้าวเบือนะคะ หรือว่าข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วก็ตำไว้เนาะ ที่จริงแล้วอ่ะ วันนี้นะคะต้องมีหอมแดงเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักของเรานะคะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมเนาะ ดอกหอม แล้วก็จะเป็นชะอมนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีผักชีลาวนะคะ ตัวนี้ก็ น้ำยานางนะคะ เราก็ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะใส่น้ำไม่เยอะนะคะ สังเกตดูเนาะ คือเอาแค่แบบพอคลุกคลิกนะคะ เราก็จะใส่เป็น ตะไคร้พริกนะคะ เป็นแบบหัวหอมนะคะ หรือใครมีหอมแดงก็จะบุบใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเอา ในตัวของ ผักขี้เหล็กนะคะ ลงไปเนาะ เราสามารถใส่ไป พร้อมๆกันโดยที่แบบ หม้อยังไม่เดือดได้เลยนะคะ ตัวหนังเค็มนะคะ เราก็ล้างนะคะ หรือจะต้มผ่านน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ หั่นก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ แล้วก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อพอนะคะ น้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดนะคะ เราก็ บี้ตัว ผักขี้เหล็กนะคะของเราออก เนาะ ตัวนี้ก็จะแบบว่าต้มมานะคะ ค่อนข้างจืดนะคะ แล้วก็ ละเอียด พอสมควรนะคะ ตัวนี้เนาะ เราก็จะทำนะคะให้เขาได้ที่นะคะ เราถึงจะเริ่มปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็ตามความเค็มเลยนะคะ ก็ใส่ปรับตามความชอบของเรานะคะ ตัวนี้เป็นผงปรุงรส นะคะ แล้วก็จะเพิ่มตัวเป็น พริกนะคะ เป็นลูกโดดนะคะ ลงไปนะคะ ตัวนี้ ข้าวนะคะที่เรา ตำไว้นะคะ ข้าวเบือที่เราตำไว้เนาะ อันนี้ก็ผสมน้ำยานางนิดหน่อยนะคะ พอให้แบบว่า ละลายเข้ากันนะคะ เราก็จะเอามาใส่ ค่อยเอามาใส่ลงในหม้อนะคะ เนี่ยค่ะ พอข้าวนะคะ ละลายดีแล้วรสชาตินะคะ เราชอบแล้วนะคะ ให้เราเริ่มใส่นะคะ ตัวผักที่ แข็งนะคะ ลงไปก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกหอมนะคะ ให้พอ สุกนะคะ สลดดีนะคะ เราถึงจะ เพิ่มด้วยผักอื่นๆลงไปนะคะ จะสังเกตว่าตอนนี้เรายังจะไม่ได้ใส่ไข่มดแดงเนาะ ลุงก็จะไม่ได้แบบว่าต้มไข่มดแดงนานจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะใส่ไปในขั้นตอนนี้นะคะ ถึงจะเติมตัวผักนะคะ ที่เหลืออย่างอื่นนะคะ ลงไปเนาะ เนี่ยค่ะ พอในจังหวะนี้นะคะ ให้เราแบบว่าชิมรสชาตินะคะ ที่เราชอบปรับให้ชอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะใส่ผักตัวแบบอื่นๆลงไปเนาะ จะสังเกตว่าล้นหม้อมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พอผักเขายุบตัวลงนะคะ ก็จะพอดีเองเนาะ แกงขี้เหล็กนะคะ ต้องใส่ผักเยอะๆแบบนี้นะคะ ถึงจะแบบว่าหอมอร่อยนะคะ ตัวผักด้วยจะได้แบบว่ารสชาตินะคะ กลมกล่อมเนาะ จะมีแบบว่าความขมนะคะ ของขี้เหล็กนะคะ ความนัวของปลาร้านะคะ หอมๆขึ้นมาเนาะ เวลาเคี้ยวโดนหนังโดนไข่มดแดงก็จะมีความกรุบกรับนะคะ มีแบบว่าหลาย texture นะคะ ใน ในคำคำเดียวเนาะ ก็จะแบบอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ อยากให้เอาไปลองทำดูนะคะ เป็นไงคะ น่าทานเนาะเมนูนี้นะคะ กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าตัวผักขี้เหล็กนะคะ เขาก็จะเป็นยาระบายอย่างดีด้วยเนาะ ก็คือแบบหาทานยากอยู่นะคะ เอาจริงๆแล้วเมนูนี้เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ทำเลยเหมือนกันนะคะ ยังไงก็เอาเมนูนี้ไปลองทำทานกันดูนะคะ หากชอบนะคะ การทำอาหารแนวแบบนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย